ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมเอาสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทีมงานมาหาเฮง
อ่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ
เนาะ เอาสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง
อืม
ป้าดบ่แม่นเพิ่นสิมาให้โซ่ขึ้นในบัวขาดปัด
อืมอืม
อ่าอยู่เสื้อกระดับแม่
อ่าชี้
สิมานัดตั้งแต่อ่าเจ็ดนาฬิกา
อ่า
ตอนนี้สิบสามนาฬิกาครึ่ง
บ่ายโมงแล้วพี่น้องอืมแลนมาสอมมานำทาง
สมมาทำทาง
พ่วงมานำทาง
พ่วงมา
ยุ่มดากใส่มานำทางพี่น้องแอร์กะบ่เย็นฮ้อนกาฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
เมื่อคืนนี่เอ่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ
อ่ะเอา
ออกเก้าแปดเก้าเก้าแล้วก็เก้าแปด
อืม
พอเข้าไปเจ็ดแปด
เอาเข้าฟันเจ็ดแปดพี่น้อง
แปด
เนาะ
อืม
เอาถือว่า
มาแล้วมาแล้ว
เด็กวิ่งเพิ่นวิ่งแปดก็ยัง
วิ่งแปด
ห้างคนก็ว่าอ่า
นี่นี่นี่
ใครอยู่วิ่งไว้พี่น้อง
นี่นี่นี่พี่น้อง
เพราะว่าวิ่งแปดตัวเดียวเลย
อ่า
เนาะแต่ว่าไอ้มิ่นการพลาดไว้
อืม
คือให้สองพร้อม
แม่น
เนาะเอางวดนี้งวดประจำวันที่หกบ่
ว่าเป็นของวันพุธบาดนี่
วันพุธที่หกด้วยพี่น้องเด้อ
มาตามของวันพุธพี่น้องเอ้ย
อืม
ตามวันพุธนะ
ตามวันพุธน้ำกัน
อืมวุฒกำลัง
เนาะ เดินทางมาถึงแล้ว
มาหอดระบอก
พี่เสี้ยนเพิ่นอยู่พี่
เออกำลังเขียนเดี๋ยวหากระดาษก่อนเอา
อ่า ไปได้ไรไปได้วิ่งแปดเท่าวังหัน
วิ่งแปด
ฮะ
แปดยังเหลือยังยังยัง
อืมเก้าแปดที่ฟันคักแต่วังหัน
เนาะ
เนาะงวดอาทิตย์ที่ผ่านมาเก้าแปด
เก้าแปด
อ่า
ยัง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 ไม่ซื้อมึงยังยังยังไม่ซื้อวันมึงเลยเจ็ดแปดแปดสี่บ่สองแปดแปดสามสี่แปดเจ็ดแปดเจ็ดนู่นเจ็ดแปดสองนู่นสามแปดนู่น
ฮะ <laughs> อ่า อ่า
ไม่ยอดไม่ยอดหักเขาเจ็ดแปดเจ็ด
<laughs> เอาไม่เป็นไรมีเข้ามีหลุด
แม่
แต่ว่าก็หลุดหน่อยที่สุด
อ่าตาม
เด้อพี่น้องเด้อ
ตามลาวพัฒนาลาวขาดปั้ดเป็นวันที่
เอา อ่า
หมู่ว่านหามือนี่หกหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ
วันพุธ
ตัวเดียวตัวใดก็วิ่งตัวเดียว
เออหมานบ่ล่ะหาปลากระได
เอาพี่น้องไปกำลังคำนวณให้วิ่งตัวเดียว
อ่ะ
อืมมาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยประกาศจะ
ปากกาแดง
กาจะวันนี้ก่อน
อืม
ปากกาจากบาททุกขั้นเขียว
อืม
จะเป็นอะไรปากกาได้บุนี่
อืม
กาเนี่ยบอกให้
อืม
ปากกาเมือดมือแล้วพี่น้องเอ้ย
กามืดมึกคุณ
เขียนดีไร
อืม
อันนี้ลองเล่นลองเนอะอันนี้เนาะ
ฮะ
วิ่งเก่าเนาะ
ฮะยัง
เก่าลองหานะเอาแล้วเอาเก่าไรกว่า
โอ้หมายถึงว่าตัววิ่งมันเค้ยเห็นสอง
โอ ใครวิ่งวิ่งเก้ารองห้า
อืม
เก่าไม่ให้มันซื้อเอา
อ่า แต่ว่าเก้ามาแรง
เอานี่ซื้อเก่าทีเดียวเลย
อืม เอาพี่น้อง เพิ่นให้มาแล้วละสูตรเนาะกลับมาติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน
ค่ะ
วิ่งเก้า
ค่ะ
รองห้า
ค่ะ
เนาะขัดผู้ใดงบหน่อยก็คือวิ่งเก้า
ค่ะ
อ่า
ค่ะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ทุกตัวมีโอกาสมาและมีโอกาส
อืม เสียดายได้แอดมินเจ็บกะจะอยู่ว่างได้แหละพี่น้องเอ้ยหลุด
อืม
<laughs> แต่ว่าตัววิ่งยังไม่หลุดคือแปด
ให้พี่น้องมีโชคมีมันคือกันพี่น้อง
อ่าเพิ่นกะคัดหลักก็ถูกแล้วแปดก็อยู่อ่ามันออกเก้าแปดเนาะของเรามันเจ็ดแปด
อืม อืม
น่าเสียดายมาก เอฟ ซี ว่า
อืม
อ่ามาเมืองวันที่หกกันยายน
อ่า
นะหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกครับผมมาแล้ว อ่า
ลาวขาดปัด
ครับผม
เอ่อหกกยหกหกวิ่งตัวแรกก็มาเอง
เอาวิ่งจังๆคือเก่าวสันพี่น้อง
ตัวเลย
โอ้
ตัวเดียวเลย
วิ่งจังๆคือเก้า
อ่า
เอาหนักหนักมาตักเลย
นักนักหัวซักไปรวดวสันเด้มาหาบันไก่วิ่งแปดพี่น้องรอบที่ผ่านมา
แม่นอยู่เพิ่นก็ย่ำแปดนั่นแหละ
อ่า เอางวดนี้ก็หัวซักไปเลยเก้าวสันเด้หัวด่วนทุนหมดพี่น้อง <laughs> จังๆเลยนะใครที่วิ่งได้พี่น้องเลย
อ่าตัววิ่ง
อ่า ตัววิ่งเนาะ
ตัวร่องเป็นตัวร่องมานี่
อ่า ตัวร่องพูดว่ากันกันหัวซักจักหน่อย
เออ
ยายหอดพื้นหลายว่าซั่นเด้
มันก็มันกับเก็บบนล่างก็แล้วมั้งล่ะ
ร่องหาว่าซั่นพี่น้อง
ยังบนทั้งล่างก็ มันไม่ได้ใช่
เออ
มันแค่ออกบนทั้งล่างก็
โอ้
เออ
ก็มีบางงวดออกบนออกล่าง
บาท
ไม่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 นี่ก็ที่ศูนย์แปดนี่ออกไปทุกตัวเนาะ
ออก
อ่าวิ่งศูนย์วิ่งแปดอ่ะ
ออกทุกตัวเห็นมั้ย
อ่า
อ่า
แม่วิ่งศูนย์วิ่งแปด
โอ้อันนี้ก็ไม่แน่ วิ่งห้าวิ่งเก้านี่ก็
อืม
เอาหาเก่าอย่างนี้ไม่เป็นบนรถ
เฮ้ย
รถเจ้าเป็นมั้ย
หาเก่าอยู่รถประสันเพิ่นว่า
ที่
เอา
มื้อเช้าเรานัดข่อยแต่เจ็ดโมง
เมียเขาว่ารถเจ้าห่างไม่ออกบอกหาเก่าว่าเมียเขาว่า
ที่ออกจะออกเล่าวควันบ่
กังตาโดนไล่ไปแล้วจะออกหาเก่า
ฮะ มันจะออกเล่าวควันก่อนจะออกไทยบ่เหรอ
เอาให้ให้บอกให้บอกเอา
ติ
ไทยบ่แมน
อืม
ต้องออกเล่าว
อืม โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยหาเก่ารถแอดมินห่างแล้วห่างอีกเอานัดกันตั้งแต่เช้าคุณพี่น้อง
เออ แต่ว่าหาข่อยตาเช้าๆคุณพี่น้องบ่ายโมงครึ่งก็ฮอดอยู่
เออ เออเอา
ตกเออแต่ว่าห้าเก้าตรง
อ่า
เอาพี่เก้าเจ็ด
อ่าผมจับคู่ให้ได้พี่น้องเด้อ
หกเก้า
อ่า
นี่พี่น้องตัวสำคัญไผสิมักชุดนี้
อ่า
ห้าเก้าว่าสันเพิ่นว่า
อืม
เอาเอาเอาหาเก่าเนี่ยจัง
จางๆหาเก้าพี่น้อง
อืม
<laughs> เปลี่ยนหากันอยู่รถเขาอีก
อ่า
มีบ่
มีอีกกันเนาะ
<laughs>
<laughs> เมือง
เออ
พี่น้องมานี่นี่
เออเอาเพิ่นจับคู่ให้มาก็คือ
ค่ะ
ห้าชุดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ห้าคู่ห้าชุดผู้ใดที่รอแนวทางลาวขาดปัด
ลาวขาดปัด
เนาะกะเพิ่นว่าวิ่งเก้าก็คือเด่นเก้านั่นแหละเนาะ
อืม
ก็จับคู่ให้เก้าเจ็ด
เอาเอานักเอาหาเก่าละ
หือ
ผู้ใดบ่อยากพลาดก็ติดเก้าไว้
เก่าหาเก่า
อ่า วิ่งได้เลย
ติดเก้า
เนาะ
นะวงกลุ่ม
มันออกคือมันออกเพื่อนเพื่อนนะออกเพื่อนไหนมาเก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามบ่เอา
บายสีจักหน่อยก็พี่น้อง
อ่า
คือกัน
โอ
พอถึง้แต่มันเก่าตั้งแต่มีหาเลย
โอ้วันนั้นก็ได้
พี่น้องแอดมินเจี๊ยบสีวงใส่
หนึ่ง
ตัวแรกก็นักนักเข้า
หาก็เหมือน
เข่งเข่งนะพี่น้องแนวทาง
อ่า อ่า
แนวทางนะเป็นแนวทางนี่
อืม
พอมือนี่นี่ล้วนเบิดมือ
อ่าถือว่านึกว่าถือโชค
ใครเนี่ยอยู่มาหอดเล่าแล้ว
อ่ามาหอดแล้วมาหอดก็ได้เป็นเลขตัวเดียวกันพร้อม
อืมบ่รู้ได้ว่าเพิ่นสิปล่อยตัวนี้
อ่าบ่รู้แล้ว
อ่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าไอ้รถแอดมินอยู่อยู่พุ่นนี่เพิ่นโทรหากันบางเที่ยง
อ่า เออ
นี่อ้าวนี่อันนี้เพิ่นบ่ลองดอกแอดมินเจี๊ยบสิลองให้
อ่า อ่าตัวรองตัวรอง
มันอยู่ มันอยู่ในทะเบียนรถ
ทะเบียนหนึ่งแปดหาเก้าพี่น้อง
หนึ่งแปดห้าเก้า
อ่าทะเบียนรถนะ แต่ว่ามันมาบังเอิญบังเสือนทักแท้มือนี่ซะดิ
เออแต่แต่ว่าเพิ่นก็จับให้หาเก้าเนาะบ่แม่นเก้าห้าแล้วจับให้ตัวตรงตัวนี้
อ่า อ่า
เอาพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
อืม
นะมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด
อ่า
พิจารณาเมืองเอา
อ่า
นะแนวทางลาว พัฒนา
อืม
อ่าเย็นวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวขาดปัดพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
อืม
มาแล้ว
อ่าพี่น้องเนาะก็
หรือว่าสิแตกชุดใหญ่กับบ่หูกันพี่น้อง
อ่า ก็ให้มาพี่น้องเด้อประมาณนี้ละหาคู่เนาะสำหรับวันนี้มีบนมีร่างไม่แน่ไม่นอน
แม่นว่าตัวรองเขาตัวใด
หืม
ในหาตัวนะหาหางนี่ชุดรองเด่นเด่นห้าเก้าตัวรองตัวไหน รองเจ้ามักตัวไหน มันกำลังจะล่างสันพี่น้อง
อ่ะ
อ่า รอสักครู่รอสักครู่
อืม
ถ้านั้นถ้าว่าได้บ่ไปออกกัน บอกว่าออกคือวันนะ
ฮะ
ออกคือวันมันก็ออกมันก็ออกมันต้องออก
อ่า
เอาตัวไหน
ออกวันออกมันออกกันมันก็กันมันออกก็แปดบ่วัน
อืม
อ่า
มันออกเก้าแปดแล้ว ออกสูงให้เนาะแปดเก้าเก้าล่างเก้าแปด
อืม
โอ้ย ของเขาเก็ตแปดเนาะพี่น้อง
อืม อ่า เอาเฉียดชิวเลยพี่น้อง
อืม
เนาะเฉียดชิวเลย
อืม
แล้วมันออกคือวันมันออกก็แปดบ่แปดบ่วันบ่
อ่า
อืม
แปดมันก็เป็นก็หกแปดทั้งนั้นบนมันหันบอกหันมาไปว่า
มันจะเป็นหกบนหกเก้าดีกว่า อืม แล้วก็ล่างหาตัว
อืม อ๋อก็ มันก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเนาะ
อืม นั่น
ไปหาเปิดว่าเพิ่มอีกละพี่น้อง
อืม
เนาะเพิ่นให้มาชุดนี้ก็คือได้มาแล้วเน้นๆ
เน้นเน้นเอา
เนาะ
แล้วแล้วหาเก้าทีเดียวแล้ว
แคป
อ่า
โอ้หาเก้าตัวเดียวเลยมาต้องร่างมาส่งกันแล้ว
อ่า เออ
เอา
อ่าให้มาแค่นี้เอา
พิจารณาเมืองเอา
นี่ไม่มาไม่มามา
เนาะ
ไม่ไม่ไม่นี่เก้าบ่
นี่
เออ
อันนี้ศูนย์บ่
เออ
มันออกเก้าศูนย์เหมือนเก้าศูนย์บ่
ยังอยู่ยัง
อ่า
เก้าศูนย์
โอ้ยคน
เผาไปไหมเผาไปไหมเผาปุ๊บทุบไหมเผาไป
อืม
ทุบไป หืมทุบไปไหม
ดูพี่น้องของฝากเพิ่น เพิ่นว่าคามา
โอ
ทุบไป้ไหมทุบไป
สาว่าซั่นนี่
คำนวณคำนวณเป็นคำนวณพี่น้อง
คามาสา หูจักมีหยังของเราดอกของฝากคุณ
นี่เลยนี่เลยมันก็มันก็นี่มันก็นี่มัน
ขาดปัดพี่น้อง เอาให้แห้งๆปังๆ
วันวันมันแปดวันแปดบ่แปด
น้ำกันนะคะเด้
อ่า
แปด
อ
เอาแม่เป็นคนแปดซะ
อืม
อ่า
มันว่าแปดมันเนี่ยมันนี่มันเอาเก้ามันนี่มัน
อ
เออื
ม
มันเอาเก้าตัวเดียวนะ
อ่า
นี่แหละ มันมีเก้าเก้านะนี่เอาเก้านี่มันเอาเก้า เก้ามันมันเก้ามันเก้าหายบ่
อ่า
นี่แหละมันเห็นมันมันเอาเก้าศูนย์บ่เก้าศูนย์บ่
อืม
นี่เก้ามันเก้าหารจ้ะ
โอ
ขันมันแต่มาถึงมันถึงมาหามันเก้าหาหาเก้าหาเก้าหาเขา
้
อืม
เก้าหาหาเก้าคือเก่า
อืม อืมนั่นแหละ
อืมยังไงก็เก้าห้าห้าเก้า
โอ
นี่คือเอาเนี่ยเอาคือตัวนี้เอากัน
้ อ่ามันมันตรง
เก้าห้าห้าเก้า
สูตรสูตรมันมาทางเดียวกัน
สูตรมา
อืมเอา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 ตัวเป่าเลยเป่ายังไหม
ทางเดินเลข
ได้เป่ายังไหม
อืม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 
อืม ทางเดินเลขพี่น้อง
เอาสูตรเพิ่นแอดมินก็บ่เข้าใจนำเพิ่นดอก
อันนี้เรียก
อืม
พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ที่อันนี้เรียนนี่มัน
ห้าเก้า
ทำสามมาเนี่ยมาทำสามมา ทำสาม
อืม
เขาก็เขาวิ่งเจ็ดมา
อืม
เจ็ดบอกเขาเจ็ดมา
อืม
อ่า
อืมเขาเจ็ด แต่ไม่ไม่เอานี่เขาเจ็ดตัวนี้แต่ว่ามันนี่ตัวนี้สิบหกล้านเนี่ยมัน
ปังปังรวยนะคะ
อ่า
คำออกคือออกขึ้นมันออกออกเข้าหาเขาแหละ
อืม
อ
อืมเก้าห้าเหมือนเดิม
ื ม
ที่ว่าอะไรวิ่งขึ้นเนี่ยคือเอาเข้าทีเดียวนะ
อืมเก้าตัวเดียว
เอาขึ้นหนีบ่ม่อมเนาะ
มาเก็ตมา
อืมนี่บ่มุม
อืมเก็ตต้องเก็ตจริง
เอาสู้ให้อีกจักครั้งนะพี่น้อง
นี่บ่มุม
เอา
นี่บ่มุมเมื่อว่า
ใครที่รอเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผมสวัสดีครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ